ค่
อันนี้นี่
สวัสดีครับน้อง
ะ
ไมค์น้องพรีน
พรีมสวัสดีทางแฟนๆทางไลฟ์แล้วก็อุ้ยโทษครับแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ก็ที่นี่หน่อยฮะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเรามีไปเข้าดาวไหนไหม
ปีนี้คาดว่าน่าจะอยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
อยู่ กรุงเทพนะฮะ
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ไปเที่ยวกันมาเยอะแล้ว แบบพีมเองไปเที่ยวนู่นนั่นนี่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อไปมาแล้วคือไปเที่ยว่มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปีใหม่ก็อยู่กับบ้านอยู่ที่บ้านนะฮะ
ใช ใช่ ปีใหม่ก็อยู่บ้านจะได้แบบว่า
ใช่
อ่า
รถไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยว่างๆสบายๆค่ะ
อ่า อ่า
ชิวๆกันไปเป็นแนวแบบว่าอยู่กับ
ชิว
ใช
family
ๆใช่แต่จริงๆนะตอน
่
ครอบครัว
ช่วงแบบปีใหม่คือกรุงเทพคือรถโล่งมากครับอยากไปไหนก็ได้ไปอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
แล้ว ปีหน้า
มีอะไรให้ติดตามบ้าง
มีผลงานให้ติดตามครับ
ปีหน้ามีละครสองเรื่องค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องชายแพทย์สยาเล่นคู่กับไอซ์พานุวัฒน์ค่ะ
ไม่มีพี่ป๋อด้วยปะ
พี่ป๋อ
แล้วก็มีพี่ป๋อด้วย
เห็นเขาเต้น TikTok กันนะเต้น
แล้วก็มีพี่แอนซีเรียมด้วย
ไม่แล้วเต้น TikTok กันทั้งวันเลย
อ๋อใช่ใช่เป็นคู่หูคู่ใจเล่น TikTok
คือ เรื่องเนี้ยทีวีซีนเขาทำแซ่บมาก
ใช
แซ่บแบ่ บแซ่บลืมต้นปีคงได้ดูกันนี่คือรอดูเลยนะ
ผู้ชายก็คือแบบว่าแพทย์สยาของจริงค่ะ
พี่ป๋อก็คือเขาให้ถอดให้ปลดกระดุมบนใช่ไหมปลดกระดุมเสื้อพี่ป๋อปลดยังกระดุมกางเกงเลย
ใช่ คือพี่ป๋อเล่นเรื่องนี้มีปัญหาเรื่องเสียงมาก เพราะว่าไมค์เขาต้องติดตรงนี้
ทำไมคะ
เพราะมันติดตรงนี้ไม่ได้ เพราะปลดกระดุมหมดเลย
แล้วก็ต้องฟิตหุ่นด้วย
ใช่ใช่ค่ะต้องรอดูค่ะ
ต้องรอดูใช่อ่ะตอนนี้คือสีสันไม่ได้สัมภาษณ์เจมคนเดียวเขารอหนูด้วยลูก
อ้าวโอเคค่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวจะบอกว่าในไลฟ์ของเราตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็ยังไง
ถึงเวลา
ถึงเวลาแล้วล่ะสำหรับแฟนๆนะคะที่ติดตามวันนี้พอได้พูดคุยกันนะคะหอมปากหอมคอกันไปนะคะ
แล้ว ครับผม
ก็อยากจะบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าขอบคุณจริงๆนะที่สนับสนุนนะช่อง3มาโดยตลอดนะแล้วก็ตลอดทั้งปี 2565 ผ่านอะไรกันมาแบบว่าเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
เนาะแล้วก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีกระต่ายที่ก้าวกระโดดนะทุกๆคนจะมีความสุขเพราะว่า
อื ม